ขอภารกิจเลยได้ไหมคะ
เฮ้ยเขามีให้สามซอง
โฟร์อีฟ ต้องส่งตัวแทน แอบเนียนเป็นน้องใหม่ member ที่จะต้องออกไปทำการเซอร์ไพรส์ได้แก่
อันที่สองได้ เม็ดเยอะมาก
อาจารย์ค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะอาจารย์
เรามาเริ่มเล่นเกมเต้นส่งต่อกันเถอะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ โฟร์อีฟ Vlog ซึ่ง โฟร์อีฟ Vlog อี พี นี้พิเศษมาก เพราะว่า Special อี พี นะคะ เป็น Campus Tour by NIVEA นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้ความจริงเรามีโชว์ตอนเย็น แต่ว่าวันนี้เราจะมาแบบ เอ้ยทำความรู้จักเซอร์วง survey เดี๋ยววันนี้มีภารกิจให้ทำกันด้วย
คุณสายลับโจริ
แต่ก่อนเราจะไปหยิบภารกิจเนี่ย ฉันอยากรู้ก่อนว่าแต่ละคนเนี่ยอยู่ในคณะอยู่ในมอเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
ท้าความกลับไปสมัยมหาลัย
แปดปีที่แล้วแปดปีที่แล้วที่
ไม่ถึง
ไม่ถึงเจ็ด
คือฉันจะเล่าประสบการณ์ที่ฉันเคยมาที่นี่ละกัน ก่อนเป็น โฟร์อีฟ ฉันเคยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่หอการค้า จริงจริงรู้สึกว่าแบบบรรยากาศดีนักศึกษาน่ารักมาก
เพราะว่าให้นี่มันแบบเป็นสาวลาวเนาะ
ใช่
อ่ะอ่ะอาย
เป็นสายแบบเพื่อนไม่ค่อยมั่นใจ แต่ไม่ใช่ว่าไม่มั่นใจในตัวเรานะ ไม่มั่นใจว่ายังอยู่ใน sec อยู่ไหม <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปทำอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลย
เจอแน่
ขอภารกิจเลยได้ไหมคะ เฮ้ยเขามีให้สามซองอ่ะซองที่หนึ่งอ่ะซองที่สองอ่ะนี่ซองที่สาม
แทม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  โฟร์อีฟ ต้องส่งตัวแทน แอบเนียนเป็นน้องใหม่
ว้าว
เนียนหนอ Yes
ยังเนียนได้อยู่
เซอร์ไพรส์น้องเฟรชชี่ปีหนึ่งมหอการค้า member ที่จะต้องออกไปทำการเซอร์ไพรส์ได้แก่
บอกชื่อแล้วเหรอ
ยังไม่บอก
ตา
ที่สอง
น้องกล้วย
ได้ เม็ดเยอะมาก
อยากเปิดแล้วอะ อาไอเฮนนาไฟ
จริงได้ทั้งวงแล้วเราหน้าเด็ก
และนี่แน่นอน
เรามาดูกันว่าน้องๆเขาจะรับน้องกับเรายังไงงั้นเดี๋ยวเราไปปลอมตัวกันนะทุกคน
Let's go
เฮ้ยยังไงเนี่ย
โหแปลงร่างแล้วฉันมาเป็น feel แบบเนียนใส
เนียนใส
เป็นแบบว่าไอ้หนูมาใหม่ฝากเนื้อฝากตัวพ่อแม่เพิ่งมาส่งนะ
เด็กเนิร์ดเหรอเด็กเนิร์ด
ใช่เด็ก
อ่ะหนูหนูหนูเนียนใสปกติเพราะว่าเพราะว่า
ไปมอแบบ
เหมือนไปมอแบบนี้เลยพี่ฝ้ายอะ
ตัวแรงปะเนี่ยอันนี้ตัวจิกเพื่อนปะเนี่ย
ก็ได้ตรงผมยาว
ในตรงผมยาว
เพราะฉะนั้นเราไปเซอร์ไพรส์เฟชชี่กันค่ะ
เย้ไป
พร้อมมากทุกคน
เฮ้ยตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นกว่าโชว์อีก
เดี๋ยววันนี้จะมีเพื่อนๆใหม่มาเรียนเพิ่มเลยนะคะเนื่องจากสมาธิก็ยังไม่เต็มใช่ไหมคะที่นั่งตรงไหนว่างเรียกเพื่อนไปนั่งด้วยได้นะคะ
นิ้วใหญ่มาก
ยังมีเพื่อนที่แบบหลายๆคนกำลังเดินเข้ามาในห้องนะคะ
อาจารย์ค่ะมาแล้วค่ะ อาจารย์ค่ะมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวให้เพื่อนแนะนำตัวนิดนึงนะคะเพื่อน
เฮ้ยวันนี้รู้สึกผิดมากอ่ะ เปิดเรียนมาแล้วเราก็มาสายกันเลย เอางี้เรามาแนะนำตัวดีกว่าเผื่อเพื่อนๆจะแบบยกโทษให้เรา ให้ทุกคนร้องน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรนะคะแล้วเดี๋ยวพวกเราตอบพร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
น้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร
น้องชื่อฝ้ายชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
ต่อ
น้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร
น้องชื่อ
น้องชื่อ
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้อ่าน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรน้องชื่อ
แฮนนา
น้องชื่อ
ชอบเด็กเอ้ยเกี้ยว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 ชอบทำท่าเกี้ยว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 เออ
วันนี้เรามีภารกิจคือมาตามหาเฟรชชี่ที่มีความมั่นใจที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นโนหนึ่งมีใครในนี้แบบเริ่มมีความมั่นใจว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยแหละโนหนึ่งไหมคะ
เราขอคนที่กล้าหาญที่สุดในห้องแล้วคุณครูจะเพิ่มคะแนนให้ในอนาคตเฮ้ยคนนี้เราได้ตัวแทนแล้ว
มาเลยเลยขอบคุณค่ะ
ลุกขึ้นเลยค่ะลุกขึ้นเลยค่ะ
นี่แหละ
อ่ะ
เอาฝั่งนี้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 
เราจะร้องน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร คุณพูดชื่อแล้วคุณก็ต้องทำท่าที่ใหญ่ที่สุด
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ น้องชื่อชอบทำท่าที่
แต่ว่า
ยังไงสิกล้วย
โนหนึ่งไม่ได้มีแค่เพียงเท่านี้ ถ้าอยากเห็นว่าโนหนึ่งมีใครอีกก็ไปชมช่วงหน้าได้เลยค่ะ
และนี่คือช่วงที่พิเศษสุดๆนะคะ บอกเลยว่ามี โฟร์ อีฟ ไม่มีเกมไม่ได้ เราจะมาเล่นเกมกันเป็นช่วง ชิงมงไข่มุกนั่นเองนะคะ
ไข่มุกไข่มุก
และวันนี้นะคะ เราก็ได้น้องๆนักศึกษาจากหอการค้าไทยมาร่วมเล่นเกมด้วย
สวัสดีครับ ชื่อโปเต้นะครับโนหนึ่งเรื่องเตะบอล
เดาะบอลให้ดูเดาะบอล
ประเด็นไปนะ
เออ
สวัสดีค่ะ ชื่อหญิงนะคะโนหนึ่งเรื่องเต้น
โฟร์อีฟ ก็มีโนหนึ่งเรื่องหมอลำเหมือนกันนั่นก็คือพี่อา
ชื่อพลอยนะคะ เป็นโนหนึ่งด้านเต้น TikTok ค่ะ
ขอท่าที่รู้สึกว่าเป็นตัวเราที่สุดแบบ
เรื่องราวเรื่องราว
ข้าวโอ๊ตค่ะโนหนึ่งเรื่องการ
ร้องเพลงค่ะ แก้มใสนะคะเป็นโนหนึ่งเรื่องการเต้นค่ะ
ชื่อหา Shaking my hips too hard to hard ชื่อหา ทุกวินาทีชื่อหาโพ เย้
ผมบอกเลยว่าทีมหนูว่าตัวตึงตัวตึง
สวัสดีค่ะ ชื่อเอิญเอิญนะคะ โนหนึ่งเรื่องการเต้นเหมือนกันค่ะ แต่เป็นการเต้น สามชาตินั่นเองค่ะ
อายค่ะ เป็นโนหนึ่งเรื่องการแสดงสีหน้าค่ะ
น่าสนใจนะ
อย่างเช่นโกรธแค้นปากฉันแค้น
ลินลดา
ตาเหลือกกว่านี้ เราเจอคนที่ชอบเรามองแรงเราแลบลิ้นด้วย
นานาชานะคะ ก็เป็นโนหนึ่งเรื่องแบบการแต่งหน้าค่ะ แบบทุบหน้ามา
เรามาเริ่มเล่นเกมเต้นส่งต่อกันเถอะ
ผู้ชนะนะคะจะได้รับมงไข่มุกนะคะ พร้อมพลังเนียนใสไบรท์นานะคะ จากแบรนด์นีเวีย แบรนด์ขายดีอันดับหนึ่งไปเลย มา
มา
หนึ่ง
สอง
โห ง่ายมากมั้ง
คือถ้าตอบไม่ได้พันออก โฟร์อีฟ เลยปะ
เอาเงี้ยอย่าทำให้ผิดหวัง
ท่าง่ายมาก simple สุดๆ simple สุดๆ โอ้โห โคตรจะไม่ซับซ้อน
ก็เข้ามาดิก็เข้ามา
อยู่แล้วหรือเปล่า
แค่นี้เองเหรอ
ก็เข้ามาดิก็เข้ามาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเลิศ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 
อะไรอะไร โอเคตอบตอบได้เลยปะคะตอบไปเลยปะคะแจ็คพอตค่ะ เลิศเลิศเลิศ
ให้โจทย์ยาวๆหน่อยให้โจทย์ยาวๆหน่อย
เอามา
เออเออ เขาขอแท็กมือนะเมื่อกี้
เออพุ่งเข้าหน้าเลย
ก็ยังมีเสียงอยู่
ทำไมมีเสียงด้วย อันนี้มีเสียงประกอบด้วยเหรอ อ๋อ Your love is like a bling bling
ชื่อเพลงชื่อเพลง
เพลงเพลงเพลง
โอเคมา
มีเพิ่มให้ด้วย
ใครอ่ะ
มีเพิ่มให้ด้วย
Going to you like roll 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 room room for it คำว่าผิดนี่มันสะกดยังไงนะพอดีว่าแบบทีมเราสะกดไม่เป็น
อย่าไปพูด
เฮ้ยอ้าย
ยากอยู่นะ
เฮ้ย
อันนี้คือ โฟร์อีฟ อีกคนปะคะ
อันนี้เฮนน่าปะคะ
เฮ้ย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 ฉันชอบอันนี้ฉันชอบอันนี้ฉันชอบอันนี้ อะไรอ่ะ ปิ้วปิ้วอ่ะปิ้วปิ้ว
อ๋อยังข้อยกเว้นของเธอได้ไหมแม้จะไม่ตรงไว้
เก่ง Let's go
อืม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 
น้องผ่านสู้ๆ
ลัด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 คือทำเพื่อแกล้งเลยอะ
challenge พี่พันอะ
ทำไม่ได้ด้วยนะทำไม่ได้ Oh my god
เออ
เออ อันนี้ถูกต้องนะเต้นถูกต้องทุกคนเลย
ถูกเต้น
ผิดที่กูนี่แหละ
เออ เออ
ไม่ยากนะ ใจร้ายจัง
มันเป็นมันเป็นท่าระหว่างเพลงไม่ใช่
มันอาจจะต้องเพิ่ม beat เร็ว
คำว่าผิดจะกดยังไง
ลองเต้นให้เร็ว
อาจจะเป็น muscle memory มันอาจจะจำอะไรได้
เออ
ยอมยอมอ่ะคิดไม่ออกจริงอ่ะอันนี้ยอม
คิดคิด
แค่แค่ที่เบาๆถึงความรู้สึก
คือคำว่าผิดนี่มันสะกดยังไงนะพอดีว่าแบบทีมเราสะกดไม่เป็น
อ๋อโอเค พร้อมค่ะ
เออ
ค่ะ Forever
แอบนาน ตื่นเต้นนะเนี่ย อะไรอ่ะ
เอาดีๆ
น่ารักอย่างนี้ด้วยเหรอ
เอาดี
ครบนะ
โอเคครบนะ อะไรวะ เขาส่งอันนี้มา
น้องเขาเต้นเป๊ะนะคะ
สิ่งเล็กน้อยเลยซิสมอ
โอ้ส่งแต่ฮุกอ่ะพี่แฮนเดี๋ยวฝ้ายขอทั้งเพลง
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ทำไม react กันแรงจังอะ
อะไรวะ
เออ เอ้ยเขาเต้นใหม่กันก็ส่งอย่างนั้น
ส่งไปอย่างนั้นนะ
เฮ้ย อันนี้เปล่า
เฮ้ยไม่รู้เราอย่าเราอย่าเติมท่าเราอย่าเติมท่า
เออ อย่า add on ดิ เอาละ เอาละ
ไม่ใช่หนู add แล้วนะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะอาจจะชิดขาดเปล่าไม่รู้เลย
เราเหรอ
ไม่ใช่
Trick or treat
ไหนมาจากหน้า
เออเก่งเก่งเก่ง
อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายเธอ
อ๋อ add on มี add on
เอ้ยมันเพิ่มแล้วมันเพิ่มแล้วมันเพิ่มแล้ว
เฮ้ยอย่าทำบ่อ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 ยเขารู้ อันนี้เราใส่ลายไปเลยสามร้อย
อ่ะรู้ละอ่ะรู้ละอ่ะรู้แล้ว
เข้าใจยังเข้าใจเรื่องปะ
ทำไมมันดูไม่น่าไว้ใจมากเลยด้านหลัง
เออ น่ารักอ่ะ
แต่มันนะท่านี้มันมาจาก ไลฟ์บอย
ไม่ใช่ อ๋อโอเค เดี๋ยวนะอันนี้เป็นเกมเติมท่าป่ะ Hot to hot หนึ่งสองสาม
โอ้
เต้นไงบ้างวะ โอเค
มาเรามาดู standard การคิดท่าของคุณตาออมกันนะคะ
อย่าคิดให้เต้นท่าเดิม
โอ้ยพี่ออมรอบเดียวโอ้รอบเดียวรอบเดียว
เอ อ มา
เออ
ไม่กลัว
ชอบชอบ
สู้ๆลูกเอาที่เราไหว
สู้สู้สู้
เฮ้ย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 
เดอะบอลเดอะบอล เดอะบอลเดอะบอล
ทำได้
มาส้ม
Memory เพื่อนมาส้ม
ทำได้
memory
ทำได้ ลองดู
พูลาล่า
เก่งมากสองสาม
โอเค อ่ะตัว secret
เออ
เอ้ย เฮ้ย กูไหว้แหละอีกรอบเถอะ กูไหว้
อีกรอบอีกรอบ
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ ช้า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 
น้อยน้อยน้อยช้าช้า
ช้าช้า เออ
เอวเอวต้องมา
เอาขึ้นไป
เออเออเออ
ลงมาลงมา
กูเริ่มอยากช่วยแล้วตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ย เออตอบไหมตอบไหม
เดี๋ยวน้ำตาค่ะ
เอออันนี้นะ
ลองไหม เพลงยากหนึ่งสองสาม
โอ้
มา แค่นี้เลย
อ่า ตื่นเต้นนะเนี่ยกี่รอบกี่รอบ
เออปล่อยเท้าให้ด้วย
เอออันนี้ได้แล้ว โอเค วัดประหลาดเทสมี
โอ้โห
อ่า ยอม
อ๋อ
มันคือชื่อเพลงเลยอ่ะ ใช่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 
เอาเออเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปรอเล่นไกล
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วทุกคน
เออ
ลองดู
อ่ะ
มา ตึ๊ด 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 หักข้าง อ่ะไปไปไป
เอ้ย
เก่งมากนั่นแหละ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 
เฮ้ยเลิศเขามีเท้าให้ด้วย เลิศ
ไม่มี footwork
โอเครู้แล้วเฮ้ย Boy Love Girl
ผู้ชนะในวันนี้นะคะก็จะได้รับมงไข่มุกนะคะพร้อมกับพลังเนียนใสไบรท์นานะคะจากแบรนด์นีเวียแบรนด์ขายดีอันดับหนึ่งค่ะ
บอกเลยว่าน้องๆ เนี่ยมีวงแขนที่เนียนใสแน่นอน เพราะว่า Nivea Pearl and Beauty เป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ ไม่แพ้ พร้อมกับเสิร์ฟวงแขน Bright Light ไข่มุกไปเลยจ้า
ด้วยความที่เราเป็นทีมชนะเนี่ย เราก็ไม่อยากให้น้องๆกลับบ้านมือเปล่า เรามีมงมาให้
และตอนนี้นะคะก็เข้าสู่ช่วงคำถามตัวลูกคำตอบตัวแม่นั่นเอง
ไหนวันนี้น้องสาว มีอะไรมาปรึกษาเรื่องอะไรที่พวกเธอไม่มั่นใจปรึกษาพี่ๆบ้าง
ค่ะก็ส่วนตัวหนูนะคะเป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้ว แล้วก็ปกติเป็น cover dance ด้วย ก็เลยอยากรู้ว่าพี่ๆเนี่ยมีการจัดการใต้วงแขนยังไงแบบว่าให้รู้สึกว่ามั่นใจขึ้นเพราะว่าหนูเนี่ยกลัวที่จะแบบโชว์
อ๋อแล้วเวลาเรายกเวลาอะไร
ใช่ค่ะแล้วรู้สึกว่าความมั่นใจน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีวิธีแก้ปัญหาอะไรยังไงบ้างไหมคะ
นึกออกก็ลองหาเสื้อผ้าที่เราใส่แล้วเรามั่นใจ สมมติว่าเราไม่ได้อยากโชว์รักแร้มากอะไรเงี้ยเราอาจจะแบบหาเสื้อปัดไหล่หรือว่าเป็น baby tee อะไรเงี้ยถ้าเราอยากแบบยังให้ดูแบบโอ๊ยฉันเซ็กซี่อยู่อะไรเงี้ยก็แบบ baby tee ก็ตอบโจทย์ หรือถ้าสมมติว่าอยากใส่เป็นแบบเสื้อกล้ามจริง ๆ ที่แบบโอ๊ยฉันอยากโชว์อะไรอย่างเงี้ย
ส่วนเสื้อตัวนี้มันสวยมากอยากใส่ค่ะพี่
inner จริงๆ inner ช่วยได้นะ คือเรื่องความมั่นใจของเราเนี่ยคือถ้าเรามั่นใจ ซึ่งตัวช่วยที่ดีเลยที่จะทำให้เรามี inner ที่มั่นใจนะคะ ก็คือหาโรลออนดีๆ สักตัว ที่ช่วยเรื่องวงแขนเนียนใสอันนี้ก็จบเลย
จริง ไหนแล้วพลอยมีอะไรไหมคะ
ของหนูจะถามพี่ไมค์เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยหนูหนูชอบชื่นชอบการแสดงมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็อยากเป็นนักแสดงแล้วก็อยากได้แบบ trick หรือว่าแบบทักษะเพิ่มเติมจากพี่ไมค์ว่าเอ้ยสามารถเพิ่มตรงไหนได้บ้าง
นี่ว่าดีดีมากๆแล้วที่พลอยรู้ตัวว่าตัวเองอยากจะทำมันอะไรเงี้ยให้แนะนำเพิ่มเติมก็คือหนึ่งกล้าแสดงออกสองฝึกพูดให้ชัด
อ่า
สามเรียนการแสดงเพิ่มที่มีโอกาส เพราะมันแบบการแสดงมันเพิ่มได้ตลอดเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะแล้วก็สี่ก็คือหา product สักตัวที่ทำให้เราแบบกลิ่นตัวกลิ่นกายเราหอมอะเพราะเวลาเราหอมปุ๊บอะเออตัวช่วยสิ่งพวกนี้มันช่วยเราได้ เพราะเวลาตัวเราหอมอะเราจะรู้สึกมั่นใจเรารู้สึกว่าวันนี้ฉันพร้อมไปเจอคนเออคล้ายๆของออมเหมือนกันที่แบบใส่เสื้อผ้าคล้ายๆกัน นี่ว่าเรื่องกลิ่นมันสำคัญ
ก็วันนี้พวกเราทั้งสองคนนะคะ ก็อยากขอบคุณพี่ไมค์แล้วก็พี่ตาออมที่มาให้คำปรึกษาคำแนะนำแล้วก็ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับพวกเราทั้งสองคนด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้
ได้ข่าวว่าพวกคุณสามคนเมื่อเช้าไปเซอร์ไพรส์เป็นนักศึกษามา
ใช่มีสายลับนักศึกษา
ถูกต้อง เอางี้โดนจับได้ไหม ก็ไม่นะเนียนมากคือเนียนสุดๆเลย
ใช่ เราเนียนมากจริงๆอ่ะมันก็เซอร์ไพรส์ทั้งเขาแล้วก็เซอร์ไพรส์ทั้งเราด้วยเพราะเราก็ไม่คิดว่าเราจะต้องเข้าไปเจอกับพวกเขาที่เป็นเฟรชชี่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ดูแอบตกใจ
ใช่
เป็นบรรยากาศใหม่ๆที่ four eve ได้มาบุกที่นี่นะคะ แต่ว่าตอนนี้พวกเราทั้ง เจ็ด คนต้องขอเตรียมตัวก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องขึ้นแสดงเนาะต่อไปในอีก่ไม่กี่ชั่วโมงนะคะ
ใช
ก็ที่สำคัญอยากให้ทุกคนติดตามนะคะ ว่าครั้งหน้าเราจะไปบุกที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะคะ
เย้เจอกันจ้า
เย้ ไปที่ไหนนะ
เป็นยังไงบ้างผ่านใกล้จะโชว์แล้วรู้สึกไงบ้าง
คือวันเนี้ยหนูรู้สึกแบบมั่นใจมาก
เฮ้ย
หนูว่าพกความอ่อนโยนมาด้วย
เฮ้ย
กับนี่เลย Nivea Pro and Beauty Roll On นั่นเอง
อ่า
ซึ่งบอกเลยว่าตัวเนี้ยเขามีสารสกัดจากไข่มุกธรรมชาติทำให้รักแร้เนี่ยเนียนใสและบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลว่าจะแพ้หรือระคายเคืองเลยเพราะว่าสูตรนี้เนี่ยอ่อนโยนและก็ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วย
เอ้ยเลิศอ่ะแล้วที่สำคัญอ่ะฉันรู้ว่ามันกลิ่นหอมละมุนมากและที่สำคัญนะคะเขาคุมทั้งเหงื่อแล้วก็คุมกลิ่นด้วยได้ยาวนานถึงเจ็ดสิบสองชั่วโมงเลย นี่เป็นแบบโรลออนมีนี่ด้วย แบบสเปรย์เลิศมากคือเนียนใสพร้อมเสิร์ฟวงแขน bright light ไข่มุกไปด้วยกันนะคะ
บอกเลยว่างานวันนี้มั่นใจเกินร้อยค่ะทุกคน
ถูก let's go เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกัน
ไป
ไปลุก
I'm one of kind. Think I might.